เอาละครับสวัสดีด้วยแล้วกันครับสำหรับมิตรรักคอบอลทุกท่านครับสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาครับที่วางไว้ครับก็สวยงามอีกเช่นเคยครับและวันนี้ครับต้องบอกว่าเป็นฟุตบอลที่เยอะเหมือนกันสำหรับในทางด้านของอังกฤษจอห์นสโตนครับและต้องบอกได้เลยครับสำหรับวันนี้หยิบยกขึ้นมา2คู่อย่างเช่นเคยครับคู่แรกเนี่ยนะครับเราจะไปอยู่กันที่โบตันครับเจอกับในทางด้านของกรีนวูดทาวน์ครับ และคู่ที่2ครับเราจะอยู่ที่รินคอนครับต้องบอกได้เลยครับว่าในทางด้านของรินคอนเจอกับในทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่21 ปีครับและเราจะไปดูกันที่คู่แรกก่อนเลยแล้วกันครับสำหรับในทางด้านของโบตันนะฮะจะเตะในเวลา 2:45 นาทีครับผลงานในการเคยเจอกันมาเนี่ยนะครับย้อนกลับไปปี 2023 2 เกมครับวันที่ 16 เดือน 8 2023 ครับโบตันชนะในทางด้านของกรีนวูดมา3-1ครับและมาวันที่ 30 เดือน 12 ปี 2023 ครับโบตันชนะ 2-0 อีกครับผลงาน 5 นัดหลังสุดที่ผ่านมาสำหรับในทางด้านของเจ้าบ้านอย่างเช่นโบตันครับโบตันเนี่ยหลุดแพ้ไป3เกมชนะ2เกมชนะในทางด้านของปีเตอร์โบโร1-0ชนะสตีฟเน็ต 4-1 ครับและนัดล่าสุดเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าโบตันพ่ายมา5-0ถือว่าเอาการหนักเอาการเหมือนกันสำหรับกรีนวูดล่ะกรีนวูดเนี่ยนะครับหลุดแพ้ไป2เกมเสมอ2ชนะ1เกมนัดล่าสุดเนี่ยชนะในทางด้านของแบดฟอร์ด1-0ครับผลงานวันนี้ครับต้องบอกได้เลยว่าในทางด้านของโบตันด้วยโมเมนตัมที่ว่าจะมาในรูปเกม 5-3-2 ครับแพ็คหลังแน่นอยู่พอสมควรสำหรับโบตันส่วนในทางด้านของกรีนวูดทาวน์ครับจะอยู่ในรูปเกม 3-5-2 แพ็คในแดนกลางบอลแพ็คหลังกับแพ็คในแดนกลางเป็นอย่างไรครับต้องบอกว่าโบตันเนี่ยนะครับขึ้นบอลเนี่ยนะครับเรื่อยๆไม่ได้หวือหวาอะไรแต่ในทางด้านของกรีนวูดเนี่ยนะครับคือเจาะในแดนกลางเลยนะฮะเขาวางมาแบบนี้เนี่ยเขาคิดไว้แล้วว่ายังไงต้องเก็บเกมในแดนกลางให้ได้เพื่อปิดในทางด้านของโบตันแต่ผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยเจ้าบ้านเนี่ยนะครับด้วยสภาพทีมหรืออะไรก็ตามแต่ยังพอดียังพอสู้ได้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยึดใจเชียร์ไปที่ โบตันครับนี่คือตัวที่1ครับสำหรับพี่ๆในค่ำคืนนี้ครับและคู่ที่2ครับบอลจะเตะในเวลา 2:00 ครับก็จะอยู่ในทางด้านของรินคอนนะครับลินคอนซิตี้นะครับจะเจอกับในทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้U21 ปีโดยภาพโดยรวมแล้วเนี่ยผมมองว่าคู่นี้เนี่ยอย่างไรก็ต้องยึดใจไปเจ้าบ้านแล้วหรือเปล่าผลงานเนี่ยนะครับ2นัดหลังสุดมาเนี่ยในทางด้านของรินคอนเนี่ยเก็บชัยชนะในทางด้านของสต็อกพอร์ตเคาน์ตี้2-1และชนะในทางด้านของ นอตแฮมตันมาอีก2-1นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าผลงานในการเคยเจอกันมาย้อนกลับไปปี 2020 เป็นในทางด้านของลินคอนซิตี้เสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ U21 ปีเนี่ย1-1นะครับด้วยผลงานเนี่ยนะครับมันฟ้องอยู่แล้วว่าเจ้าบ้านเนี่ยนะครับวันนี้ก็แข็งแกร่งพอนะฮะแมนเชสเตอร์ซิตี้ U21 ปีเนี่ยนะครับเด็กมันไฟแรงนะครับและก็ต้องบอกได้เลยว่านัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาเนี่ยนะครับชนะในทางด้านของนอริชซิตี้ U21 ปีมา5-0 คู่ลินคอนเนี่ยอยากให้ติดเพดานบนเต็มเวลานะครับติดเพดานบนเต็มเวลาได้หรือจะไปอยู่ในทางด้านของลินคอนก็ได้ครับก็ว่ากันไป2คู่นี้ครับและใครยังไม่ได้เดินทางเข้าสู่โกดังฟุตบอลกิจกรรมเยอะแยะมากมายครับไปที่หน้าช่องหรือไม่ก็ @PK95 สแกน QR Code เข้าไปรับบอกพี่ๆหน่อยครับเดี๋ยวนับตั้งแต่วันนี้ครับต่อจากนี้ไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีการเอาไลฟ์สดหน้าช่อง YouTube นะครับก็จะคัดขึ้นมาเนี่ย5ตัวนะครับจาก2ตัวเนี่ยมานั่งไลฟ์สดเนี่ยเป็น5ตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันกดติดตามไว้นะฮะกดซับให้ผมด้วยและเดี๋ยวเรามาเจอกันสำหรับวันนี้เนี่ยจอละลีก่อนแล้วกันสวัสดีครับ